สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้สามสาวครอบครัวตัวกลมถึงสถานที่ทุ่งนาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงสถานที่ผูกแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ นี่นะคะ น้ำหมอกยังมีอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศช่วงเช้าๆเอาสามสาวมาผูกตามทุ่งนานะคะ ตอนนี้ ให้ตุลากับพี่มีนาเดินเล่นนะคะ ยังไม่ได้ผูก ฝั่งนี้จะเป็นป่ายูคานะคะ ที่เราเดินลงมาเมื่อกี้ แม่กับพี่เล็มหญ้าตุลาน้อยกระลินประเทศนี้เอา ถึงสถานที่ผูกแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะผูกสามสาวไว้ที่ทุ่งหญ้านะคะ ไว้ตามทุ่งนาตอนนี้นะคะ พอผูกสามสาวเสร็จ พ่อควานก็จะไปตัดหญ้านะคะ ตอนนี้แม่วันดีล่ามโซ่อยู่นะคะ แต่พี่มีนากับตุลายังไม่ได้ผูกนะคะ ปล่อยเลย
ยกขา ยกขา
ช่วงเช้าๆยังไม่มีลมนะคะ อีกสักพัก ตอนนี้ยังไม่มีลมนะคะ ปกติออกมาตามทุ่งนี่โอ้ย เสียงบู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 มีแต่เสียงลมทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ลมเท่าไหร่นะคะ ช่วงเช้าๆเลย น้ำหมอกยังไม่แห้งดีเลยนะคะ ยังเปียกๆอยู่เลย แม่วันดีกับพี่มีนาก็เล็มกินต้นตอฟางนะคะ ตุลาน้อยนางกินไม่เป็นนางก็เล่นนะคะ อยู่กับพี่มีนาตลอด ย่างแต่กับพี่มีนา มาหาแม่วันดีเฉพาะตอนหิวนมนะคะ
มา
จะเล่นกับพี่มีนาอย่างเดียว
เฮ้
ไปใส่พากันไปใส่ดิฮะ
ไปมา โอ้ย มา
ตัวน้อยๆสิพากันไปใส่ ขาเหียนสิไปใส่ พี่มีนานี่เห็นน้องไปไกลไม่ได้นะคะ วิ่งใส่เลย วิ่งไปลัดน้อง ดูนางจะกินฟาง กินตอฟางนะคะ กินเป็นปะนี่เอา หัดนางกำลังหัดนะคะ แม่กับพี่พากินนางก็หัดกินไปเรื่อยๆ
โอ้ย
สิพาลูกไปใส่แล้ววันดี
เฮ้ย
ตัวน้อยก็เดินอย่างเดียว ไปใส่ขาเหียนนั่นไปใส่มา
เฮ้ย พี่ เฮ้ย
ถ้าน้องเดินพี่มีนาก็จะตามนะคะ ย่างหาตะคน
ดูเข้ามา
นางจะไปขึ้นคันแท่หน้า นางชอบเล่นบนคันแทนานะคะ
พี่มา เอา
มาแล้วมาตามคันแท่หน้าแล้ว <laughs> บ่ได้ขึ้นคันแท่หน้ามันบ่แล้วแม่นบ่ ฮะต้องได้ย่างโชว์บนคันแท่หน้าก่อน ต้องเดินโชว์ก่อนสักรอบนะคะ บ่สันบ่แม่นตุลาหน่อย ไม่เดินข้างล่างนะคะเดินแต่บนคันนาอย่างเดียว สำรวจพื้นที่
ไปใส่เฮ้ยไปใส่
เดินโชว์หุ่นก่อนจักรอบ
ฮะนอนบ่นอนเป็นบ่
โชว์หุ่นสักหนึ่งรอบก่อนนะคะตุลาน้อย แม่กับพี่กินนางก็เดินโชว์แบบนี้แหละค่ะทั้งวัน เดินไปเดินมานะคะ ไม่เดินข้างล่างนะคะเดินแต่บนข้างหน้า ถ้าเดินไปไกลหน่อยแม่ไม่ไปด้วยก็วิ่งเลยนะคะ ไปหาแม่แล้ว <laughs> แม่กับพี่ไม่ไปด้วยก็จะวิ่งไปหาเขานะคะ ถ้าช่วงไหนแดดแรงๆ พี่มีนาก็จะยืนบังแดดให้น้องนะคะ ทำยืนเป็นร่มให้ตุลาน้อย ถ้าช่วงไหนแดดแบบแรงๆนะคะช่วงนี้ตอนเช้าๆแดดยัง สดชื่นอยู่เลยนะคะแดดอ่อนๆรับแสงแดดยามเช้านะคะสามแม่ลูก พ่อควานก็จะไปตัดหญ้านะคะเอาสามสาวมาผูกไว้แล้วก็จะไปตัดหญ้านะคะ แล้วก็ให้ พ่อมาเฝ้ารอนะคะ ไปตัดหญ้ามาให้สามสาวได้กินอีกรอบนึง เอามากินที่ทุ่งนานี่แหละค่ะช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่าเขามีแต่ตอฟางแห้งๆหญ้าก็ไม่มีนะคะหญ้าก็แห้งหมดเลยดูหญ้าตามคันนานะคะ หญ้าตามคันนาก็แห้งนะคะ ตอฟางก็แห้งๆ นู่นตุลาน้อยไปเล่นคันนาฝั่งนู้นแล้วนะคะไปอยู่กับพ่อควาน พ่อกรก็จะไปตัดหญ้านะคะ หลังจากผูกสามสาวเสร็จแล้วก็ไปตัดหญ้าก็เอามาให้น้องๆกินนะคะ แล้วก็ เอาน้ำให้กินช่วงเที่ยง บ่ายๆพ่อกรก็ไปตัดหญ้าอีกรอบ เอามาไว้ให้กินตอนกลางคืนนะคะ ไปตัดหญ้ามาไว้ที่บ้านเสร็จก็มารับสามสาวเข้าบ้านนะคะ ช่วงเย็นๆ ไปย่างยังบนข้างหน้ามาทำไม มาตั้งพี่มาตั้งพี่ไปย่างทั้งผุน นู่นตุลาน้อยเดินตามพ่อควานไปนู่นนะคะ มาแล้วมาแล้ว วิ่งหน้าตั้งมาเลย ไปไกลแล้วแม่กับพี่ไม่ไปก็วิ่งหน้าตั้งกลับมานะคะ อันนี้เราผูกพี่มีนาอยู่นะคะ ผูกพี่มีนากับแม่ ติดกับแม่นะคะ ถ้าไม่ผูกนี่พี่มีนาพาน้องเดินไปทั่ว ถ้าผูกแบบนี้ตุลาน้อยจะได้นอนตอนกลางวันด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ไปไกล ถ้าไม่ได้ผูกพี่มีนานี่พาน้องเดินอย่างเดียวนะคะ อันนี้ผูกใส่โซ่เดียวกันกับแม่วันดีนะคะ เขาเล่มหญ้าก็เล่มบ่เป็นกะย่างเล่นไปทั่วเนาะ ช้างก็จะกินหญ้าช่วงเช้านี่แหละค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่อีกรอบนึง ตอนกลางวันเขาก็จะเข้าร่มนะคะ ร้อนอากาศร้อนตอนกลางวัน ก็จะเอาสามสาวเข้าร่มนะคะ ตอนกลางวันนี่ก็จะอยู่ในร่ม ใต้ร่มไม้นะคะ พ่อควานก็จะมา ย้ายที่เข้าร่มนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันอากาศจะร้อน แล้วก็จะปล่อยออกมาให้กินหญ้าอีกรอบนึงก็คือช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมง เอาไปเตะอีหยังเนาะตัวน้อยๆอยู่พุ่น ไปเตะกองดิน อุ้ย เริ่มมีปัญหากับกองดินอีกแล้ว ตุลาหน่อย อิวอิว <laughs> เป็นหยัง ฮะ เป็นหยังมีคนไปหา บ่มีคนไปเล่นน้ำบ่ มายางบนข้างหน้ามา วิ่งไปเล่นแล้วพี่กับแม่ไม่ไปด้วยก็ร้องวิ่งกลับมาคืน พี่มีนาได้ยินเสียงร้องนะคะมาเลยไม่ไปไหนเลยอยู่ใกล้อย่างเดียวเลยบัดทีนี้ ตามไปแล้วตามไปแล้วได้ยินเสียงพ่อควานอยู่ที่นู่นนะคะ สียางไปหาพ่อควานเลยเดี๋ยวนั้น ดึงน้องไว้มีหน้าอย่าให้น้องไป ตามแล้วพี่มีนาตามแล้ว แหม กอดน้องไว้เลย กอดแล้วล็อกไว้เลยพี่บีนา ไม่ยอมให้ตุลาไปไหนแล้ว ตุลาจะกินนมแล้วแม่มันดียุทธแม่ น้องถ้าตุลาน้อยจะกินนมพี่มีนาก็จะกินอีกข้างหนึ่งนะคะ วันดีสิพาลูกไปใส่สิย่างไปใส่นี่เอามาตุลามาตามมาตามมา มาอย่างมาอย่างตามมาอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะปล่อยสามสาวไว้ที่นี่นะคะแล้วก็ พ่อควานจะไปตัดหญ้านะคะแม่คะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวตุลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ